สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็จะเป็นคลิปแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็คงจะขอส่งความสุขความปรารถนาดี มาอย่างพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านเลยนะครับกับ ในช่วงของปีใหม่ และก็ในส่วนของวันนี้เราก็คงจะนำเอาภาพของการประเมินสถานการณ์ภาพการผลิตและการตลาดของทุเรียน ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก มานำเสนอเพื่อให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพ คือหลายท่านนั้นก็ได้มีประเด็นคำถามสอบถามมา ในด้านของทุเรียนว่าทุเรียนเราจะเก็บเกี่ยวเมื่อไรอะไรอย่างไรนะครับแล้ววันนี้เนี่ยทุเรียนก็มีหลายรุ่นเหลือเกินในแต่ละหลายหลายรุ่นนั้นเราจะเอารุ่นไหนอย่างไรนะครับประเด็นนั้นอยู่ที่เรื่องของเอ่อข้อมูลผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของเอ่อจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองและจังหวัดตราดเนี่ยในสามจังหวัดก็ได้มีการประชุมในการประเมินสถานการณ์ ปริมาณผลผลิตก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน ตันเศษ ก็แบ่งเป็นนะครับเป็นจังหวัดก็คือจันทบุรีเนี่ยประมาณ ห้าแสนเจ็ดพัน ตัน ในส่วนของจังหวัดระยองก็ หนึ่งแสน ห้าหมื่นแปดพัน ตัน และจังหวัดตราดก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น หรือประมาณ หนึ่งแสน ตันโดยประมาณซึ่งเป็นตัวเลขการประเมินในส่วนของครั้งแรก ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าในส่วนของการเก็บเกี่ยวนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงปลายกุมภาเป็นต้นไปเหมือนกันตามข้อมูลที่เราได้มีการประเมินไว้ ในเรื่องนี้นะครับในส่วนของ จังหวัดจันทบุรีโดยในส่วนของรักษาการเกษตรจังหวัดจันทบุรีก็บอกว่าประมาณเดือนเมษายนก็คือในช่วงที่พีคที่สุด ได้มีการประเมินไว้ว่าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยในช่วงเดือนเมษายน ก็จะมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ประมาณ สามแสน ตัน นี่คือในช่วงพีคสุดของเดือนเมษายน และ นะครับในส่วนของเดือนพฤษภาคมจากเดือนเมษามาถึงเดือนพฤษภาคมนั้น จังหวัดจันทบุรีก็จะมีผลผลิตเข้าสู่ตลาดประมาณ สองแสน ตัน ซึ่งเรื่องนี้ จังหวัดก็จะได้มีการกำหนดนะครับในการ กำหนดระยะเวลาการเก็บเกี่ยว ผลผลิตทุเรียนในแต่ละสายพันธุ์ซึ่ง ได้มีการกำหนดไว้เบื้องต้นแต่ผมจะยังไม่มานำเสนออันเนื่องมาจากเราจะต้องรอประกาศของจังหวัดจันทบุรี คือในส่วนของทุเรียนพันธุ์กระดุมเนี่ยจะอยู่ที่เดือนมีนาคม และในส่วนของหมอนทองชะนี ชะนีก็อาจจะอยู่ประมาณต้นเดือนเมษาหมอนทองก็อยู่ประมาณปลายเดือนกลางเดือนเมษายนซึ่งถ้าจังหวัดจันทบุรีมีประกาศออกมาผมก็จะได้นำ เรียนให้ทราบต่อไป ทีนี้เราก็ต้องมาดูประเด็นครับ ในส่วนของข้อมูลเดิมที่เรามีการประเมินไว้ ก็คือเดือนเมษายนเนี่ย จังหวัดจันทบุรีมี สามแสน ตัน แต่ใน สามแสน ตันตรงนี้เนี่ยถ้าเราย้อนไปดูข้อมูลนะครับว่าศักยภาพ ของ การส่งออก ในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงพีคสูงสุด จะมีทุเรียนออกจากจังหวัดของเรา รวมๆกันแล้วในภาคตะวันออกเนี่ยเกือบห้าร้อยตู้ ทีนี้ในห้าร้อยตู้เนี่ยนะคือเราต้องเข้าใจเข้าว่าในหนึ่งตู้นั้นจะมีน้ำหนักทุเรียนประมาณสิบแปดตันเศษ ซึ่งจะต้องมาจาก ทุเรียน ในแต่ละตู้เนี่ยจะต้องมีวัตถุดิบประมาณยี่สิบตัน เพราะฉะนั้นในส่วนของวันแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีการเก็บเกี่ยวทุเรียนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ตันโดยประมาณ นี่คือภาพ ดังนั้นในส่วนของภาพการส่งออก ในจังหวัดอื่นมีไหมก็มีครับแต่ว่าอยู่ในปริมาณที่ไม่มากและก็น้อยอย่างเช่น ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ ก็มีผลผลิตที่ดอกบานพร้อมกันกับภาคตะวันออกแต่ก็จะเป็นการขายในลักษณะท้องถิ่นไปหรือขายออนไลน์ ทีนี้เราต้องมาดูในส่วนของฐานข้อมูลนะครับ ในภาพรวม เดือนมีนาปลายเมษายนทั้งเดือนเนี่ยจันทบุรีเรามี สามแสน ตันก็จริงแต่ เราต้องย้อนกลับไปดูครับว่าใน สามแสน ตันในทุเรียนรุ่นนี้เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นสามรุ่นย่อย ในสามรุ่นย่อยนั้นเราต้องย้อนกลับมาดูว่าอย่างกรณี เราจะไม่พูดถึงรุ่นโตแล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนของรุ่นนั้นคือกลุ่มทำสารและก็ประสบความสำเร็จแต่ในส่วนสารรุ่นสุดท้าย กับหัวธรรมชาติหรือทุเรียนธรรมชาติปีนี้ออกพร้อมกัน ในภาพเนี่ย ถ้าพี่น้องเกษตรกรเห็นเราจะเห็นเลยครับว่าชุดนี้จะเป็นชุด หัวธรรมชาติเป็นธรรมชาติชุดแรกและก็กำลังอยู่ในระยะการพัฒนาซึ่ง เรากำหนดได้ว่าหลังจากดอกบานอยู่ที่ประมาณยี่สิบวัน เพราะฉะนั้นในส่วนของชุดนี้จากนี้ไปเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณร้อยวันโดยประมาณคือผมไม่ได้กำหนดว่าจะต้องหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับอันนั้นคือตัวเลขเพื่อให้พอรู้ว่าเราจะเก็บเกี่ยวเมื่อไรอย่างไร แต่ว่าในส่วนของการที่เราจะเก็บเกี่ยวนั้นไม่ใช่ว่าวันเป็นตัวกำหนด สิ่งที่เป็นตัวกำหนดก็คือปริมาณของผลคุณภาพของใบการดูแลการจัดการของพี่น้องเกษตรกรผมเรียนอย่างนี้ว่าเราไม่ได้ ส่งเสริมหรือสนับสนุนในเรื่องของการทำทุเรียนอ่อนนะครับเดี๋ยวจะโดนตำหนิแต่ให้เข้าใจว่านี่คือวิชาการเป็นวิทยาศาสตร์ ผลผลิตน้อยก็จะเก็บเกี่ยวไว ผลผลิตมากก็จะเก็บเกี่ยวช้าอยู่ตำแหน่งดีปลายกิ่งก็จะเก็บเกี่ยวก่อนอยู่ตำแหน่งโคนกิ่งเพราะฉะนั้นในผลผลิตชุดนี้เนี่ยอีกประมาณหนึ่งร้อยวันหรือสามเดือนสิบวัน ก็เท่ากับว่าเรานับไปครับผลผลิตชุดนี้จะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ ก็อยู่ที่เดือนมกราคมกุมภามีนา นะครับมีนาสิ้นก็คือประมาณวันที่สิบเมษายน แปด เก้า สิบก่อนสงกรานต์อันนี้คือเก็บเกี่ยวได้แน่นอนแล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งก็ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดูรุ่นต่อมารุ่นที่สองที่ผมได้นำเรียนแล้วนะครับว่ารุ่นที่สองก็คือเพิ่งผ่านการบานมาแล้วได้หนึ่งสัปดาห์ กำลังพัฒนาผล ซึ่งจะต่างกับรุ่นเมื่อกี้สักครู่เนี่ยประมาณ สิบวัน เพราะฉะนั้นในส่วนของรุ่นนี้ก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงของกลางเดือนเมษายน ถัดไปเท่ากับว่าเดือนเมษายนนั้นเราจะมีผลผลิตเก็บเกี่ยวอยู่ตลอดเหมือนอย่างในภาพเราจะเห็นเลยนะครับชุดนี้เป็นชุดที่จะเก็บเกี่ยว ในช่วงตั้งแต่ กลางเมษาคือหลังสงกรานต์เป็นต้นไป ในขณะเดียวกัน ในส่วนของภายในทุเรียนในต้นเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดเพราะในส่วนของรุ่นที่สามก็กำลังบาน กำลังหางแย้ไหมก็ยังมีอยู่ดังนั้นในต้นเดียวกันเนี่ยบางครั้งอาจจะมีถึงสองรุ่นหรือสามรุ่นอยู่ในต้นเดียวกันก็ได้ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับถ้าถามว่ามีปริมาณมากหรือไม่ตอบได้ครับว่ามีปริมาณที่ค่อนข้างจะมากกว่ารุ่นแรกที่ผ่านมา รุ่นนี้ จะถือว่าเก็บเกี่ยวตั้งแต่กลางเมษาไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน มีปริมาณค่อนข้างจะมากแล้วก็มีกระจายอยู่ทั่วไป ดังนั้นผลผลิตจึงพอที่จะตอบได้ว่า จะเป็นในส่วนของ ผลผลิตชุด สามแสน ตันในเดือนเมษายนอยู่ในกลุ่มนี้แต่จะมีผลผลิตที่แยกออกมา ในส่วนของรุ่นต่อถัดมาครับที่เป็นรุ่นที่กำลังบานเริ่มบานกำลังบานอยู่ในช่วงของปีใหม่ คือเขาเริ่มบานมาตั้งแต่ปลายปลายธันวาและขณะนี้เดือนมกราคม สำหรับรุ่นนี้ ก็จะไปเก็บเกี่ยว ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ ตามตัวเลขราชการก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไป นั่นหมายความว่าชุดนี้จะไปอยู่ที่เดือนพฤษภาคม แล้วก็มีปริมาณที่ยังค่อนข้างจะมากกระจายอยู่ทั่วไป ในการที่เขามีการกระจายตัวอยู่นั้น ถ้าเรารวมแล้วผลผลิตตามตัวเลขของจังหวัดจันทบุรี ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนตัน นะครับ รุ่นถัดไปครับที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะมีปริมาณที่เริ่มน้อยลง นั่นก็คือรุ่นมะเขือพวง มะเขือพวงรุ่นนี้เป็นมะเขือพวงแก่ กำลังจะเข้าหัวกำไร เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็จะขยับ เจริญเติบโต ไปเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมเข้าสู่เดือนมิถุนายน ถามว่าในส่วนของรุ่นนี้ปริมาณเท่าไหร่ ผมก็ตอบได้เลยครับว่ามีปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับในบางต้นเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพคือมีรุ่นที่เพิ่งผ่านการบาน หางแย้กำลังจะไหม้ดอกกำลังจะโรยและในส่วนของรุ่นต่อมาก็คือรุ่นมะเขือพวงแก่และกำลังจะเข้าหัวกำไลซึ่งก็จะบานอยู่ในช่วงของสัปดาห์ที่สองและที่สามของเดือน มกราคมก็จะไปทำการเก็บเกี่ยวเดือนพฤษภาซึ่งมีปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อย เราคงยังไม่สามารถสรุปตัวเลขได้เพราะยังมีตัวกระทบอีกมากมายนะครับกับในชุดนี้ โดยในส่วนของรุ่นถัดมา ก็คือเป็นมะเขือพวงเล็ก รุ่นมะเขือพวงเล็กนั้นก็จะมีผลผลิตที่น้อยมาก และส่วนใหญ่แล้วก็จะไปเป็นรุ่นที่เราเรียกว่ารุ่นหลังก็คือเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้น ท่านที่มีผลผลิตรุ่นมะเขือพวงเล็ก ท่านก็คงจะทราบครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นของขาดช่วงในภาคตะวันออก ในขณะเดียวกันเราต้องไปย้อนดูข้อมูลกับพื้นที่ทางภาคใต้ว่าในพื้นที่ทางภาคใต้นั้น มีผลผลิตมากน้อยอย่างไร ถ้าเราติดตามข้อมูลข่าวสารแล้ว เราก็จะมานำเสนอแต่ให้เข้าใจว่าเมื่อผลผลิตเข้าสู่ตลาดน้อย ราคาก็ต้องปรับตัวขึ้นตามความต้องการของด้านการส่งออกเพราะฉะนั้นรุ่นนี้จึงกลายเป็นรุ่นที่จะเก็บเกี่ยวในเดือนมิถุนายน ในขณะเดียวกัน บางครั้งเราอาจจะเห็นภาพ ถึงสองรุ่น ก็คือรุ่นมะเขือพวงแก่รุ่นมะเขือพวงและก็รุ่นในส่วนของ มะเขือพวงเล็ก ซึ่ง ในชุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตพื้นที่คิชกูฏ ทางขลุงที่อยู่ด้านบนก็คือทาง ทางบ่อเวนทางเขื่อนคีรีธานทางโป่งน้ำร้อนรุ่นหลัง ซึ่งในปีนี้ น่าจะเห็นภาพอะไรบางอย่างนะครับกับความต้องการของตลาดที่จะมีความต้องการสูง ฉะนั้นในส่วนของรุ่นนี้จึงกลายเป็นรุ่นที่หลายท่าน ยังคงต้องการ ประเด็นคำถามต่อมาว่าแล้วในส่วนของที่ยังไม่ออกดอกล่ะมีปริมาณเท่าไหร่ ผมก็ตอบได้ครับว่าส่วนที่ยังไม่ออกดอกนั้นมีปริมาณอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงออกดอกไม่ได้หรอกครับเพราะอยู่ในสภาพต้นที่ไม่พร้อม เพราะฉะนั้นในส่วนของรุ่นสุดท้ายขณะนี้ มีปริมาณอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณก็คือเป็นรุ่นไข่ปลาตาปู ซึ่งกำลังพัฒนาเป็นดอกแล้วกำลังเคลื่อนตัวออกมานะครับที่ยังเห็นในภาพ ในภาพนี้ก็คือรุ่นสุดท้ายของภาคตะวันออกเราที่กำลังขยับตัวออกมา เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็จะไปเก็บเกี่ยวที่เดือนมิถุนายน นี่คือสรุปในส่วนของสถานการณ์นะครับในด้านของปริมาณการผลิตแล้วก็การตลาดของทุเรียนในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก คือเราดูแลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วไปเก็บเกี่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตามในส่วนของการประเมินภาพตรงนี้ก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนที่พี่น้องเกษตรกรสามารถนำไปปรับแผนการผลิตได้เพราะเราต้องไม่ลืม ว่าทุเรียนออกดอกพร้อมกันมิใช่เป็นคำตอบว่าจะบานพร้อมกัน ทุเรียนที่ดอกบานพร้อมกันก็ไม่ได้เป็นความหมายว่าเราจะต้องเก็บเกี่ยวพร้อมกัน เพราะทั้งหมดขึ้นอยู่กับการดูแลบริหารจัดการของพี่น้องเกษตรกรว่าเราสามารถที่จะปรับแผนให้เก็บเกี่ยวเร็วขึ้น อย่างน้อยได้ ยี่สิบ วัน ตรงนี้อยากจะย้ำว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการส่งเสริมการ ตัดทุเรียนอ่อนนะครับเป็นเรื่องของวิชาการ และในขณะเดียวกัน เราก็ยังสามารถที่จะเลื่อนระยะเวลาเก็บเกี่ยวให้ช้าออกไปได้อีก ยี่สิบ วันถึง สี่สิบ วันถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่ดอกแต่ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงของผลเราก็จะช้าออกไปได้ประมาณ ยี่สิบ วันนี่คือสาระความรู้ความเข้าใจในคลิปนี้ในช่วงต้อนรับปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สวัสดีครับ